สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป random นะคะ ไม่มีหัวข้อเนาะนะคะ มาเช็คพลังงานคุณและเขากันนะคะ ว่าวันนี้จะได้หัวข้ออะไรกันนะคะ มารุ้นกัน ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทางนะ จะไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อย คุณและเขานะคะ พลังงาน Temperance บางคนอาจจะเป็นรักทางไกลได้นะคะ หนึ่งเหรียญ น่าจะเป็นเพิ่งรู้จักกัน รักครั้งใหม่ Queen of Wands ความมั่นใจ ความมั่นใจแม้ว่าความรักครั้งนี้จะเปราะบางนะคะ มีการขอโอกาส มีการปรับความเข้าใจ เกิดขึ้น Empress ห้าถ้วย Nine of Swords Strength บางคนนี่น่าจะแต่งงานแล้วมีลูกกันแล้วเนี่ยนะคะ บางคนน่าจะแต่งงานแล้วก็มีลูกกันแล้วด้วยนะคะ แล้วมีปัญหาเนี่ย มันเลยตัดกันไม่ขาดเนาะนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปคบดีลกับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะนะคะ ที่แบบว่าอาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ เป็นปัญหาในความสัมพันธ์หรือดีลกับคนที่เขาแบบบ้างานมากๆอะไรแบบนั้น มันจะต้องมีสักอย่างหนึ่งที่เป็นตัวแตกต่างนะคะ เป็นความแตกต่างระหว่างคนทั้งคู่ ซึ่งเป็นปัญหา ซึ่งพยายามปรับ พยายามขอโอกาสกันอยู่เนาะนะคะ ต่อให้มันเปราะบางก็ตัดกันไม่ขาด ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นแบบนั้น เป็นแบบ ต่างกันแต่ฉันก็อยากอยู่กับเธอ <laughs> บางครั้ง แค่พูดดีๆก็ยอมแล้วอะอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ แค่เขา พูดคือเวลาโกรธขึ้นมาอะอัศวินถือดาบนี่นะแต่พอ พูดดีๆด้วย ก็ยอมแล้วอะหรือจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะเป็นแบบนั้น เพราะไม่รู้นะคะ มีปัญหาอะไรกันก็ตัดกันไม่ขาด นะก็มาดูกันนะคะว่าจะยังไง มาดูกันนะ พลังงานของ ธาตุดินพฤษภกันมังกรไฟเมษสิงห์ธนู นะคะลมกุมมิถุนตุล น้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะนะคะ ความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา ตัวคุณตอนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับเขา10ดาบ นั่นแปลว่าที่มีเรื่องที่ทำให้เสียความรู้สึกอยู่ นะคะ อาจจะเป็นคำพูด การทะเลาะการไม่ฟัง3เหรียญ Emperor Judgment Magician จัดการกับตัวเอง รอการปลดปล่อย ไปจัดการกับตัวเองก่อน Page of Cup แล้วค่อยมาง้อ ไปจัดการกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเนาะแล้วค่อยมาง้อเนาะ5เหรียญ Queen of Pentacles โอเคแหละ ใจหายนะคะ ก็การสูญเสีย แต่ว่า ก็รักตัวเองอะนะคะบางอย่างมันก็อาจจะต้องสูญเสียไป คือคุณเข้าใจนะคะ คือรอ judgment อย่างเดียวเลยนะคะคุณ มาจัดการกับตัวเองหรือให้เขาไปจัดการกับตัวเองต่างคนต่างจัดการกับเรื่องของตัวเองเนาะนะคะ5เหรียญ ห่าง มันอาจจะมีช่วงเหงาบ้างมันอาจจะมีช่วงที่รู้สึกแบบ ไม่ไหวบ้าง แต่จะอยู่คนเดียวให้ได้จะรักตัวเองให้มากพอ ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เสียความรู้สึกเรื่องที่ถกเถียงกัน นะคะเรื่องที่มีประเด็นกันเนี่ย โอเคแหละ คุณและเขาน่าจะตกลงกันนะ3เหรียญนะคะตกลงกันว่า ต่างคนต่างไป เนี่ยมันคือรอการปลดปล่อยนะคะ รอการปลดปล่อยอะจะว่าจะเอายังไงนะคะ ว่าจะเอายังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ จัดการกับตัวเองก่อนเนาะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ เขาล่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณ ชาลีออต สู้ค่ะ ไม่ยอมถอย สู้ไม่ถอย นะคะ สามดาบ ความทุกข์ใจ ความทรมานใจ เป็นไงตอนนี้ กับรู้สึก ทรมานใจ ทุกข์ใจ Hierophant การประนีประนอม ความพยายาม เจ็ดถ้วย เป้าหมายความฝัน หลายสิ่งหลายอย่างพิจารณาแล้ว แปดไม้เท้า นะคะ The Fool โอ้โอ้โอ้ กระดอนเยอะไป Nine of Cups รู้ว่าเสี่ยงก็ยังต้องขอร้อง คือมีความหวัง คือเขา หมอฟ้าว่า เขาพร้อมที่จะเสี่ยง ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ยังต้องขอร้อง เพราะว่าเขารู้เลยว่า เขาทรมานใจ เขาทุกข์ใจเกินไป เหมือนคนที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วแบบว่าเฮ้ย อยู่ตรงนั้นไม่ได้อะ ทนอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วอะนะคะ เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหว Chariot Knight of Cups มันเป็นการขับเคลื่อนด้วยความรัก เคลื่อนไหวด้วยความหวังแล้วก็ความรัก นะคะ แล้วพร้อมที่จะกระโจน แม้วันไม่รู้ว่า ข้างล่างเป็นอะไร ข้างหน้าเป็นอะไร นะคะ นั่นเอง เอาอีกสักตั้งหนึ่ง สู้อีกสักตั้งหนึ่งนะหมอฟ้าว่าเขาน่าจะ ได้คิด ได้รู้ ได้พิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึก ไม่ยอมถอย สู้ ใจฮึด ใจฮึดขึ้นมา นั่นแปลว่า เขาน่าจะพิจารณาข้อดีข้อเสีย หรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับคุณนะคะ ว่าการมีคุณหรือไม่มีอะไรแบบนั้น แล้วมันทำให้เขารู้แล้วว่า ขาดคุณไม่ได้ นะคะ ขาดคุณไม่ได้ แต่ตัวคุณอะนะคะ รู้เลยว่า ถามว่าขาดเขาได้ไหม 5 เหรียญเนี่ย มันก็รู้สึกใจหายนะคะ มันก็รู้สึกเศร้า นะคะ แต่ว่าคุณรักตัวเองมากพอ นะคะ แต่เขาขาดคุณไม่ได้เลยนะคะ 3 ดาบเสียบจึกๆเลย ทีนี้มาดูกัน แต่จริงๆอ่ะ คุณก็10 ดาบเหมือนกันนะ ก็แย่ไม่ต่างกันนะคะ ในตอนนี้ต่างคนต่างแย่ แต่ว่า คุณรักตัวเองเป็นนะคะ นั่นเองเนาะ มาดูกันนะคะว่าแล้วจะยังไงนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วจะยังไง นะคะ คุณและเขาต่อจากนี้ยังไง ขอส่งพลังงานมาที่กองพี่ไพ่นะคะ คุณและเขาต่อจากนี้ยังไงคะ ราชาถือดาบ โอ้ เขาน่าจะนิ่งอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เขาน่าจะนิ่งอยู่สักพักหนึ่ง นี่ไง เหมือนเดิมเลย เจ็บ จะทนไม่ไหวแล้ว หมอฟ้าว่านะ นี่ไพ่ใบเดิมออกมาเนี่ยแปลว่าพลังงานไม่ธรรมดา ตัวเขายังแบบ รออย่างมีความหวังแล้วก็เจ็บปวดมากนะคะ ทำเก๊กนิ่งก่อน หลอกตัวเองไปนะคะ แอบส่องแอบมอง แอบวางแผน แอบทำอะไร The World น่าจะส่องคุณนะคะ ในโซเชียล The Star เพราะว่าต้องฮิลตัวเองอะ เพราะเขาเป็น7ดาบเลยนะ เขาใช้วิธีการ ส่องมองคุณอยู่ไกลๆนะคะ เพื่อฮิลตัวเอง อย่างน้อยก็รู้ว่าคุณเป็นยังไง คุณทำอะไรอยู่ ถ้าบอกว่าบล็อกเนี่ย เขาน่าจะหาวิธีที่จะ ส่องอยู่นะคะ โอ้ เขาจะ พยายามที่จะ เข้าหาหมอฟ้าว่านะ เป็นการมาเอาอกเอาใจเนี่ย 2เหรียญเนี่ย ทำเป็นมาวนเวียน มาเอาอกเอาใจทักหาบ้าง พยายามทักหาบ้าง อะไรแบบนั้นนะ อ่ะ น่าจะทนไม่ได้แล้วแหละ Tower มาละ ทนไม่ได้จริง Magician มาอีกแล้ว นะคะ รีบจัดการกับตัวเอง รีบจัดการตัวเองแล้วรีบมา ไพ่ใบเดิมออกมาอีกแล้วนะคะ Knight of Cups 3ไม้เท้าเห็นไหมคือแบบ นะคะ นะ Page of Cups มาง้อคุณจ้ะ นะจ๊ะ รีบเคลียร์ตัวเองเลยเร็วๆนี้ด้วยนะ เร็วๆนี้เลยนะ นะเร็วๆนี้เลยนะ มาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวเลย นะคะ อาจจะช้าหน่อยนะเขาอาจจะคิดได้แล้วแหละนะคะ คือถ้ารอถ้าช้ากว่านี้หัวระเบิด หัวระเบิด เขาเรียกว่าปัญหารัดตัว ปัญหารัดตัวเขานะคะเหมือนคนที่จมอยู่กับปัญหา เก้าดาบเครียด หัวจะระเบิดกินไม่ได้นอนไม่หลับ ไพ่ของคนที่กินไม่ได้นอนไม่หลับสามดาบ เหมือนเดิมเลยเอาจริงคือทรมานจนทนไม่ไหว นะคะ คือรีบเลยแหละ Tower เนี่ยแบบทันทีทันใดเลยนะ ไพ่ของการเคลื่อนไหวที่แบบเร็วมากไพ่ออกมาในแบบเคลื่อนไหวจากช้าๆนะจากนิ่งจากนอนนะ <laughs> นอนนิ่งเฉย นะคะต่อไปนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวที่เร็วมากนะคะ มาฟังว่าไม่เกิน8วัน8เดือนเฮ้ยเดี๋ยวเร็วบ้าอะไรหมอฟ้า8เดือน8วัน8อาทิตย์จริงและนั่นคือช้าแล้วนะเพราะพลังงานไพ่ดูเคลื่อนไหวเร็วมากนะคะ อ่ะไปดูกันนะคะว่า แล้วยังไงนะความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรอีกนะคะ จะไปยังไงจะเป็นยังไงอีกอ่ะก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองเนาะ ก็อยู่กับตัวเองซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองถามตัวเองเนาะนะคะ จะยังไง จริงๆอ่ะ คุณและเขาเนี่ย ดึงดูดกันมากเลย ดึงดูดกันมากมีความคิดความรู้สึกอะไรที่มันคล้ายๆกันด้วย นะคะถ้าคุณรู้สึกแบบเนี้ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนคุณเลย ประมาณนั้นนะ เหมือนมารับรู้ความรู้สึกของกันได้ดีมากๆเซนส์และลางสังหรณ์ช่วงนี้แม่นยำมากเลยนะคะเหมือนว่า จักรวาลทำงานในความสัมพันธ์อย่างแรงนะคะสัญญาณอะไรมันค่อนข้างที่จะชัด สัญญาณชัดนะคะไม่ค่อยขาดหายหรอก <laughs> ไม่ค่อยดังคอกแคกคอกแคก เหมือนว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีการใช้เวลาร่วมกันพูดคุยกัน นะคะเขาบอกว่าให้เวลาหาเวลา พูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะ ไปตกลงกันอะไรแบบนั้นนะบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้เนาะนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปเที่ยวกันบ้างเนาะอุ๊ย honeymoon wedding ทุกคน บ้าหรอ แต่ว่า financial and career เนี่ยก็มีเรื่องที่ต้องชดใช้กันอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นเป็นคู่กัน คู่ที่จะไปถึงขั้นแต่งงานเลย แต่มันก็มีเรื่องของที่ต้องชดใช้กันนะคะ มาเพื่อ ชดใช้บางเรื่องต่อกันอยู่ แม้ว่าแต่งงานกันไปแล้วก็ยังมีเหตุอยู่เนาะนะคะ ก็ไม่มีอะไรบังเอิญนะคะ ชดใช้ด้วยการแต่งงานกับฉัน ชดใช้ด้วยการที่ต้องอยู่กับฉันไปตลอดชีวิต เธอจะต้องชดใช้ นะคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปตลอดชีวิต เอาแบบนี้เลยมา A message for you ฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ ความรักของคุณเติมเต็มฉันด้วยแสง ฉันรักคุณ บอกแล้วว่าพลังงานช่วงนี้ชัดเจนมากนะคะ สื่อถึงกันได้ชัดมากนะ แต่เขาก็บอกว่าคุณอาจไม่เข้าใจเนาะทำไม รู้สึกว่าช่วงนี้ออกมาบ่อยมากนะคะ นะ มันมีเหตุผลในความสัมพันธ์ มันมีเหตุผลในการเลื่อนระดับ นะคะ อีกไม่นานพระพรจะถูกเปิดเผยผ่านความโกลาหล ฟ้าหลังฝนที่สวยงาม หล่อเลี้ยงสายใยด้วยมิตรภาพชีวิตรักจะดีขึ้นอย่างมากเนาะ friendship เนาะนะคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกันก่อน no fulfillment พูดอะ การได้รับการเติมเต็ม ความกลมกลืนพูดนะ ฮะ healing จริงนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรคุณและเขาเหมือนว่า อ่ะ คือเหมือนว่า สิ่งที่มันจะเยียวยา ความรักครั้งนี้ได้คือการ เติมเต็มคือการเข้าหากันอะคือการสมานฉันท์กันอะนะคะ ประมาณนั้นนะ คือเขาเจ็บปวดมากหมอฟ้าว่านะคะ คุณก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน แต่ว่า มันก็ รักตัวเองมากกว่า นะคะ helpful people นะ เปิดรับคำปรึกษาจากคนอื่นเนาะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์เนี่ย มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องเลือกว่าจะไปทางไหน นะคะ จะเอายังไงกับตัวเอง จะเลือกเส้นทางใหม่หรือจะกลับไปที่เดิม เพราะฉะนั้นน่ะ คุณกำลังลังเลกับเส้นทางของคุณ นะคะ คุณอาจจะต้องการคำปรึกษานะคะ จากใครสักคนหนึ่ง ก็ใต้คลิปเลย <laughs> นะคะ อ่ะ ปล่อยวางอดีตเนาะ ปล่อยวางอดีตนะ นางฟ้าและผองเพื่อนกำลังช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ อุ๊ย ความรักที่ยั่งยืน This is your true love หรอ This is your true love หรอ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเป็นคู่ที่ เป็นคู่แท้ คู่ที่จะได้แต่งงานกันนะ คือจริงๆหมอฟ้าว่าถ้าจะเริ่มต้นกันใหม่ต้องลืมอดีตจริงๆนั่นแหละ นะคะ ถ้าจะไปต่อกันเนี่ย คือมันไปต่อกันได้อะแบบได้ไกลด้วย นะคะ แต่ต้องเคลียร์ลืมให้ได้อะเนาะนะคะ อดีตที่ไม่ดีต่อกันอะ ไม่มีอะไรที่อบอุ่นได้เหมือนบ้านแล้ว นะคะ อยู่กับลมหายใจตัวเองให้มากๆ อยู่กับตัวเองให้มากๆ ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือคุณจะไป นะคะ แต่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน นะ Choose new direction เลือกเส้นทางใหม่ เส้นทางไหนจะอยู่หรือจะไป ได้หมดเลย แต่คุณต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ก่อน นะคะ อยู่ กับจิตกับใจตัวเองเนี่ย ให้มันได้ก่อน นะคะ แล้วคุณจะรู้ได้เลยว่า คุณควรที่จะเปิดบ้านต้อนรับ ใคร นะคะ บ้านของคุณเนี่ย คุณต้องรักษา คุณต้องอยู่บ้านก่อน กวาดบ้านถูบ้านตัวเองก่อน เคลียร์พลังงานตัวเองก่อน เนาะ นะ จะเปิดบ้านรับใคร ไม่รับใครได้หมด นี่มันบ้านของฉัน นะคะ พอได้ยินเสียงประตูหมอฟ้า แค่เธอยืนอยู่หน้าประตู ใช่ปะ เพลงอะไรอ่ะ แค่เธอยืนอยู่หน้าประตู ฉันก็เปิดประตูรอแล้ว อ่ะ นะ จุดเริ่มต้นนะคะ นะ การเปลี่ยนแปลงที่งดงาม มันมาจากความจริงใจ ให้ออกไปก่อน นะคะ ให้ออกไปก่อนเลย คุณจะต้องได้รับกลับคืนมาอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะต้องได้รับกลับคืนมาอย่างแน่นอน ให้ความจริงใจไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเจอทางออกแหละนะคะ โอเคแหละ คุณเหมือนเป็นคนที่มีเมจิกนะคะ เหมือนมีเวทมนต์ คุณสามารถทำให้ สถานการณ์มันเคลื่อนไหวได้ จริง ในตอนนี้เขาก็เคลื่อนไหวแล้วนะคะ จริง คุณมีผลมีอิทธิพลต่อเขามากๆ มาฟ้าว่าต่างคนก็ต่างเสียใจในเวลานี้นะคะ แล้วมันเห็น ตาสว่าง ตาเห็นธรรม เคารพตัวเองนับถือตัวเองแล้วรอโอกาสเหมาะนะคะ นะเชื่อมั่นในตัวเองแม้วันที่มองไม่เห็นทางนะคะคุณเคารพตัวเองรักตัวเองให้มากๆเชื่อเถอะนะทุกอย่างมันจะไปในเวของคุณเนี่ยจุดยืนของคุณต้องชัดเจนชัดเจนกับตัวเองก่อนเนาะนะคะ คุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ของเก่าที่คุณทำมานะมันเยอะ มันเยอะนะคะ ความมั่งคั่งเป็นธรรมชาติของคุณ ความเจริญความมั่งคั่งนะคะ ความคู่ควรแหวนวงใหญ่มาก ความเจริญรุ่งเรืองความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติธรรมชาติของคุณที่คุณควรจะได้รับเพราะคุณคือลูกรักแล้วมันเป็นสมบัติที่เป็นของคุณอยู่แล้ว คุณแค่จะเบิกบุญของตัวเองมาใช้ ตอนนี้คุณกำลังจะเบิกบุญของตัวเองมาใช้ คุณก็จะต้อง เหมือนสร้างบุญไปเบิกบุญมาใช้ ประมาณนั้นนะคะเอาบุญมาอ้างเพื่อเบิกบุญมาใช้เพราะฉะนั้นน่ะ ตัวคุณในเรื่องของความรักเรื่องของทุกเรื่องเลยนะคะแสงสว่างจะคอยนำทาง บุญกุศลที่เคยทำนะคะคุณคือลูกรักอยู่แล้ว คุณจะนำทางชีวิตตัวเอง คุณรู้จุดยืนของตัวเองที่ชัดเจน เนาะแม้วันในวันที่มองไม่เห็นทางคุณแค่อยู่กับตัวเองอยู่กับลมหายใจตัวเองเปิดไฟในบ้านของตัวเอง นะคะนะ รอใครสักคนหนึ่งมาเคาะประตูค่ะก๊อกก๊อกเปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะมีใครสักคนมาเคาะประตูหน้าบ้านคุณอย่างแน่นอนนะคะกวาดบ้านตัวเองเคลียร์บ้านตัวเองรอเลยนะมันคือพลังงานนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่บ้านของเราสว่างไสวน่าอยู่เนาะมันจะเรียกแมลงเม่าเข้ามาเองนะ <laughs> แมลงเม่าเข้ามาเองนะอยากอยู่กับเราเองเพราะฉะนั้นนะคะ ก็ไม่รู้สินะนะคะ เขาก็จะอยากเข้าหาคุณเองนั่นแหละ สุขสว่างในความรักมีความสุขในความรักบางครั้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ